สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะ อี พี ที่สี่สี่สี่กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกันที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะ พี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี ที่สี่สี่สี่นะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นของเราวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋าปู่ทวดวัดสะแกค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดบัวข้างค่ะ ปู่ทวดวัดสะแกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะพี่ หลวงปู่ทวดหมายเลขที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสองเป็นเหรียญหลวงปู่ดูปีสามหนึ่งค่ะ เหรียญหลวงปู่ดูมีรอยจานค่ะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ ปู่ดูวัดสะแกค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สองค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สามค่ะพี่จ๋าเป็นพระหน้านกฮูกเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าๆเลยค่ะพี่จ๋าพระหน้านกฮูกนะคะพี่เป็นเนื้อตะกั่วเก่าสวยหมายเลขสามค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสี่เป็นพระรอดค่ะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินเก่าสวยค่ะ พระรอดสามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ หมายเลขห้าเป็นเหรียญหล่อระฆังหลวงพ่อพรหมค่ะ พ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อระฆังหมายเลขห้าค่ะ เบอร์ห้าแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหล่อระฆังเก่าสวยค่ะ แบ่งปันพี่ๆสามร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่หกเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขหกค่ะพี่จ๋า เบอร์หกเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทพระสมเด็จหมายเลขหกค่ะ หมายเลขที่เจ็ดค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขแปดเป็นสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการเอ่ออันนี้หักนะคะพี่หักมาแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเขาต่อกาวไว้ค่ะพี่จ๋าสมเด็จหมายเลขแปดค่ะพี่ด้านหลังปั๊มตราแผ่นดินค่ะ ต้องแจ้งก่อนมีรอยต่อมุมนี้นะคะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่แปดค่ะ หมายเลขเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดค่ะ เสมาปู่ทิมปีหนึ่งแปด สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ สองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะพี่จ๋าเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะ หมายเลขที่เก้า สามร้อยบาทนะคะพี่สิบเป็นชินราชอินโดจีนค่ะ ชินราชอินโดจีนนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบค่ะ เนื้อเก่าค่ะพี่จ๋าชินราชเนื้อเก่าสวยสามร้อยบาทค่ะพี่ชินราชอินโดจีนตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อคูณเก่าสวยหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ พ่อคูณปีสองพันห้าร้อยสามสิบค่ะพี่ รุ่นสหกรณ์ด่านขุนทดค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ ปิดตาหลังแบบนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าพระปิดตาหลังแบบค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขสิบสามค่ะพี่จ๋าเป็นปู่ทวดปีสองสี่พร้อมการเลี่ยมค่ะ เลี่ยมมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่ค่ะหมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีหนึ่งสามค่ะพี่ หลวงพ่อแดงยานวิลาศปีสองพันห้าร้อยสิบสามพร้อมการเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อแดงปีหนึ่งสาม สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะสิบห้าเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบเล็กมีคราบเขียวเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าสภาพมาแบบนี้ค่ะเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบห้าค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทจอบเล็กเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบหกค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินเก่าสวยหมายเลขสิบหกค่ะพี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อปานหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเก่าสวยค่ะพี่อุดผงด้านบนนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพระเนื้อดินพ่อปานอุดผงเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบแปดค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะ หลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดค่ะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าไพรีพินาศนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อคงค่ะสิบสองเอ้ยหมายเลขสิบเก้าค่ะพี่จ๋าสิบเก้าเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งเก่าสวยเลยค่ะ หลังต่อโค้ดค่ะพี่จ๋า ใต้ฐานมีหมายเลขค่ะพี่สองเจ็ดสี่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทกิ่งปู่ทิมค่ะหมายเลขที่ยี่สิบค่ะพี่จ๋าเป็นหนุมานไม้แกะหลวงพ่อดิ่งค่ะ หนุมานไม้แกะนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อดิ่งค่ะพี่ มีร่องรอยการจานค่ะ หลวงพ่อดิ่งไม้แกะนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะพี่ด้านหลังมีจานค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านวัดขนาดให้ชมนะคะพี่จ๋า ความสูงอยู่ที่ หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่จ๋า ลีลาเม็ดขนุนเนื้อเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ นี่ค่ะพี่หลังนูนอันใหญ่นะคะพี่จ๋าหลังนูนใหญ่ค่ะ สามร้อยบาทพระลีลาเม็ดขนุนค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่จ๋าปู่ไข่นะคะพี่ หลวงปู่ไข่เก่าสวยค่ะ หลวงปู่ไข่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหูไม่เชื่อมนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหลวงปู่ไข่ค่ะหมายเลขที่ยี่สิบสามเป็นตะกรุดสามห่วงค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการถักเชือกลงรักค่ะพี่ตะกรุดสามห่วงสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านเอ่อวัดขนาดให้ชมนะคะพี่ ความยาวอยู่ที่สองนิ้วค่ะพี่จ๋าสองนิ้วเกือบครึ่งค่ะแบ่งปันสามร้อยบาทตะกรุดสามห่วงหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเครื่องรางนะคะพี่จ๋าเครื่องรางเนื้อเก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าถักเชือกลงรักค่ะพี่ ด้านบนทำเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ นี่ค่ะในบ้านวัดขนาดความสูงค่ะพี่ ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี สี่สี่สี่ ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า